วิชาภาษาไทย ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 Hello student วันนี้ Teacher จะพา student ไปคัดไทยกับสำนวนสุภาษิตไทยในวันนี้ จับแพะชนแกะ และคัดเลข 10 อาราบิกค่ะ ก่อนที่เราจะไปคัดไทยให้ student ไปทำลับสมองในแอปพลิเคชัน WordWall ตามที่ Teacher ได้ส่งลิงก์ไปให้ด้วยนะคะ ก่อนที่ student จะไปคัดลายมือ เรามาดูหลักการคัดลายมือกันก่อนนะคะ student Number 1 ตัวอักษรที่มีหัวต้องเริ่มเขียนหัวก่อนทุกครั้ง Number 2 ใช้ดินสอหัวแหลม Teacher ไม่อนุญาตให้ใช้ดินสอกดนะคะ
Number 3.
นั่งเขียนในท่าสบาย ตัวตรง มือจับดินสอให้ถูกต้อง
Number 4.
เขียนตัวอักษรให้มีขนาดพอดี ความสูงเสมอกัน
Number 5.
เขียนตัวอักษรให้ตัวตรง ไม่เอนไปด้านใดด้านหนึ่ง
Number 6.
วางรูปสระ วรรณยุกต์ รวมถึงเครื่องหมายต่างๆให้ถูกต้อง
Number 7.
รักษาความสะอาดในการเขียน และเขียนตัวบรรจงเต็มบรรทัด Number 8 มีสมาธิ มีความตั้งใจในการเขียน Equipment อุปกรณ์
Pencil.
ดินสอ
Eraser.
ยางลบ Sharpener
กบเหลาดินสอ
Ruler
ไม้บรรทัด
ตัวอย่างสมุดคัดไทย ให้ Student หยิบสมุดคัดไทยขึ้นมาเลยค่ะ คัดไทยครั้งที่ 7 จับแพะชนแกะ
หมายถึง ทำงานไม่ได้ตามแผนที่วางไว้ แต่เพื่อให้งานสำเร็จ ก็หาสิ่งนั้นสิ่งนี้มาทดแทนไปก่อน เพื่อให้งานผ่านๆไป เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน ไม่มีความสมบูรณ์นัก
วิธีเขียนคัดไทยนะคะ บรรทัดบนสุดเราจะไม่เขียนให้ Student กากบาทไว้ค่ะ เราจะมาเขียนในบรรทัดที่ 2 ให้ Student ใช้ไม้บรรทัดขีดเครื่องหมายลบไว้ได้เลยค่ะ เสร็จแล้วเราจะเว้นไว้2บรรทัด เราจะมาเขียนในบรรทัดที่3ค่ะ เว้น2บรรทัด เขียนบรรทัดที่3 เว้น2บรรทัด เขียนบรรทัดที่3 เว้น2บรรทัด เขียนบรรทัดที่3 ให้ student ทำแบบนี้ไปจนจบหน้าเลยนะคะ เมื่อ student ทำจนจบหน้าแล้ว เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนวิธีการคัดกันเลยค่ะ ในบรรทัดที่เราจะเขียนคำจะมีเครื่องหมายลบ ให้เว้นช่อง3ช่อง one two three และเขียนคำลงไปค่ะ
ให้ student ม้วนหัวพยัญชนะก่อนนะคะ จอ ไม้หันอากาศ บอ จับ หัวกลม ตัวตรง ไม่เอนไปมานะคะ หัวพยัญชนะที่ยื่นออกมาเราจะไม่นับนะคะ เราจะนับเฉพาะตัวพยัญชนะเท่านั้นค่ะ เมื่อเขียนพยัญชนะ1ตัวจะเว้น1ช่องนะคะ แอ พอ อะ แพะ ชอ นอ ชน แอ กอ อะ แกะ
เมื่อคัดจบประโยคแล้วให้เว้นไป5ช่องค่ะ
One two three four five และเขียนเลข10อาราบิกค่ะ เมื่อคัดเลข10อาราบิกเสร็จแล้ว ให้ student เว้นไปอีก5ช่องค่ะ เมื่อคัดเลข10อาราบิกเสร็จแล้ว ให้ student เว้นไปอีก5ช่องค่ะ
ให้ student คัดแบบนี้จนครบเต็มหน้านะคะ เมื่อ student เขียนเสร็จแล้ว student จะเขียนได้ทั้งหมด 9 บรรทัดพอดีค่ะ แสดงว่า student นับช่องได้ถูกต้องค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะสำหรับสุภาษิตคำพังเพยในวันนี้
เรามาทบทวนสำนวนสุภาษิตกันอีกครั้งนะคะ จับแพะชนแกะ หมายถึงทำงานไม่ได้ตามแผนที่วางไว้ แต่เพื่อให้งานสำเร็จก็หาสิ่งนั้นสิ่งนี้มาทดแทนไปก่อน เพื่อให้งานผ่านๆไป เป็นการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อน ไม่มีความสมบูรณ์นัก
Student อย่าลืมหมั่นฝึกฝนคัดไทยกันเยอะๆนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ